อาร์ตี้ครับ เลขสามครับ ไอโจแตก สาม
มาครับก็มาอยู่กับเซิร์ฟเวอร์ GOJO กันอีกเช่นเคยนะครับเซิร์ฟนี้บอกเลยคนแบบ กำลังมาแรงอ่ะคน on เกือบร้อยอ่ะหกสิบเจ็ดสิบเลยนะครับสำหรับเซิร์ฟเวอร์นี้นะในส่วนของโปรโมชั่นนะครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยก็ส่วนใหญ่เขาจะเล่นเซตร้อยห้าสิบสามร้อยกันซะมากกว่านะครับห้าสิบกับเก้าสิบเนี่ยมาแค่วันแรกเท่านั้นแหละเออส่วนตัวละครนะครับก็เน้นไปทางตัวเช่ากับตัวห้าร้อยนะครับที่เขาเล่นกันและส่วนสั่งทำเนี่ยมันไม่ได้ต่างกันมากนะครับต่างกันแบบ เออถ้าอยู่หนึ่งหนึ่งเนี่ยจะต่างหน่อยนะครับแล้วก็ในส่วนของเซต craft นะครับก็จะเป็นเซตไคโดที่ผมจะเล่นในเอ่อคลิปแล้วกันเนาะประมาณนี้ แล้วก็ในส่วนต่อไปนะครับก็จะเป็นเกี่ยวกับการแชร์กลุ่มนะครับจะได้รับเป็น ซี พี รับเป็นบล็อกอะไรพวกนี้นะครับแล้วก็รับเป็นเซตห้าสิบนะแต่ว่าเขาจะเปลี่ยนโปรแล้วนะครับก็ผมมาแบบท้ายๆโปรนะส่วนเซตร้านค้านะครับก็จะมาเหมือนกันนะครับมาทุกโปรเลยนะเซต craft เซตร้านค้ามาใหม่ทุกโปรนะครับแล้วก็ ผมว่าเอ้ยแต่แต่เหมือนว่าเซตร้านค้าเนี่ยจะแบบ อาจจะมีสองโปรมาทีนะครับในอนาคตนะเออเพราะว่ามันแพงอยู่นะครับ แล้วก็ส่วนสุดท้ายนะครับจะเป็นตัวเช่านะครับประมาณนี้หนึ่งวันยี่สิบห้าบาทแต่ตอนนี้เขาแจกอยู่แหละไม่ต้องห่วงไป
โอ้โหกูดูไล่ดิตีกู
คุณโคตรเยอะ กระบองมหาอำนาจ
ไม่ต้องเอาชัวร์จริงหรอพี่ผมพูดจริงแม่ไม่ได้หรอก
เพื่อนคุยเสร็จวะ ใครไปไหนไม่เอา
ตัวทำคลิปมันจะโกงนะครับทุกคนใครเล่นโซนก็เน้นพวกไว้ก่อนนะครับ
เนมาเลยเนเตะบอลอยู่
ไม่งั้นคือจบไปนะ ไปแล้วผมว่าผมอยู่ที่ไก่มากกว่าว่ะไม่น่าอยู่ที่คนแบบคนเล่นธรรมดา
ทำไม่สู้ลูกเฮีย ยูเอ็กหรอ
ครับ
กูรู้หมดแหละ
เหมือน
เป็นชั้นห้าเดือนครับ
รู้ทุกอย่างรู้ทุกอย่าง
โอ้ผมไม่อยากนึกสภาพเลยถ้าผมเอาตัวธรรมดามาเล่นอ่ะโอ้กูโดนอะไรอ่ะ ปิงเหรอ ปิงยี่ห้าเลยเหรอทำไมปิงผมยี่ห้าเลยวะ
น่ากลัว
เหมือน
ตายนะผมบอกเลย
เหมือน กูยิงอยู่จะตายเหมือนหกล้านไปแล้วเหมือน
แค่มีตังค์
ฮัลโหล
คนละทีละ
โอ้คนคนเยอะเลย
มินิมอล
เหมือนต่อหลัง ฮัลโหล
อ่านชื่อผมครับใครทำ
กูก็พี่ตังอยู่ดีเย่
ใครที่ทำหลอยเป็นคนเลยนะโหล
โอ้ย
ตังตาย
ไม่อยากซื้อสภาพเลยถ้าไม่ใช่ตัวทำคลิปอ่ะ มึงออกมาเอ้ยมึงเข้ามา
ไอ้เหมือง
เฮีย ตอนนี้เห็นเปล่า
ปล่อยมันน้องปล่อยมัน นี่นี่สองเอ็กนี่
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้โกงตัวนี้โกง
เหมืองหัวสี่หัวห้าเลย
เฮียถอยถอยถอยไม่เฮียเฮียรอ
เหมืองทางนี้เหมืองทางนี้
ใครทำหลอยเชิญในครัวนะจำไว้
โอ้โห
ใครทำหลอยเชิญ
เกือบตาย เฮียถ้าผมไม่เปิดจอพันพันหกให้ผมตายแล้ว พันเก้าไม่ไหวนะครับ
ใครทำหลอยเชิญในครัวนะจำไว้ฮัลโหลอีกทีฮัลโหลอีกที
โอ้พีเตอร์เขาพิกตี้กับพวกนี้นี่หว่าพวกรุ่นใหญ่อะ
ที่เลขสิบสองในจีจี
ครับ กูเล่นแต่มีดได้ไปไหนเฮีย ปืนไม่ work ว่ะ
อย่าหาลงหาสู้ลง
โกโจหัวใหญ่นี่
นี่นี่พกพกโหล
ตายนะ กระบองใครเนี่ยกระบองเพื่อน
ไอ้แดงไอ้แดงเราด้วยไม่ไหวไม่ไหวเหมือน
ใครไหวไอ้เหี้ยเต็มขนาดนั้นอ่ะ โอ้แม่ที่กับพี่สอง
ไม่ไหวว่ะ
แม่งกล่าวของฟรีเลยนี่
กล่าวของฟรี
พี่ตามโดดพี่ตามโดดพี่ตามโดด
เหมืองหัวตี้เหมือง
ไปไปขอขอตั้งหลัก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 
แต่ตี้กับฟิกเกอร์นี่ของฟรีชัวร์นะครับ เหมือนเขาจะเล่นเซตไอ้นี่นะเซตฟรีเอ้ยเซต จี ซี นะครับ เสียงคนในเซิร์ฟมันดังไปวะ พร้อมนะพร้อมนะ
เชื่อผมมันรู้งานรู้งาน
ผมว่าโอ้โหตีผมไม่ไม่ work แล้วว่ะ
งานกูมันรู้งาน
ออกตีก่อนดีกว่านะครับ
เหมืองดูตีเราไปกับพี่เรียกว่าเหมือง
เพื่อน
เฮ้ยลืมลำแน่พี่ตามมา
ตีเพิ่มดิ
นั่งบึ้มบั้มซัมเบ้จัดแม่งกระบอกเฮ้ยเห็นปะเห็นปะเห็นไหม
ใครใครมีใครตีไหม
เห็นไหมไอ้นี่นี่นี่ใครโดนใครโดน
กำลังออกกำลังออก
ซินซินไอ้เหมืองกันเหมือง
ไปแล้วจ้า
ฮัลโหลครับแอดมินแจกพีพีหน่อยครับ
มีสภาพนะถ้าไม่ใช่คนทำคลิปอ่ะ
อ้าวพี่ชายกูไปทำอะไร
เลยพี่ชายตายเลย
หาตี้ใหม่ครับหาตี้ใหม่ครับหาตี้ใหม่ครับ
กำลังออกตี
เออกำลังออกกำลังออกไอ้โกโจ
หาตี้ครับเลขยี่สิบเอ็ดครับ สวยสวย
พี่ชายพี่มาเล่นกับพวกนี้ดิพวกนี้มันเล่นของพวกพี่รู้เนี่ยเลขหนึ่งที่มา
สวยสวยมีตี้แล้ว
เลขหนึ่งที่มาเลขหนึ่ง
โตเลขเลข
แม็กแม็กโหลแอดมินแอดมิน
เฮียเซิร์ฟโคตรเยอะคนอ่ะ
กูบอกว่าเลขหนึ่งตีมาเลขหนึ่ง
เหมือนข้างบนจะมีรุ่นใหญ่นะครับ
สามสองสามสอง
สามห้าใครโดสามห้าใครโดหาที่
สามสองสาม
โอ้ยเฮีย คนโคตรเยอะ โอ้ยเจ็บมันนะ
ตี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 พี่ทามอยู่ไหนวะพี่ทาม
ครับ
เรียกอะไรเหมือง
พี่พี่ระวังพอแล้วพอแล้วไม่ต้องตีแล้ว
ตัวใครใครใครเล่นไก่
เฮ้ย
เฮ้ยมีหัวสามร้อยหาแลกมีด
หัวสองหัวสองหัวสอง
ไอดีจีมีป่ะเพื่อน
ขึ้นก่อนดีที่สุดนะครับ
ใครทำร่อยเจนในครัว
ไหนมันอยู่ไหนกันวะ
ใครทำหล่อยเชิญในครัว
น้ำกูลงกูขึ้นไม่ได้
ไปแรงเพื่อนครับสองตัว
ห้าสิบแปด
ผมว่าเราไปหาเพื่อนดีที่สุดอะ
ฮัลโหลครับฮัลโหล
พี่ทามตั้งมาดีกว่าพี่เราเราตั้งมาดีกว่าพี่
ฮัลโหลครับฮัลโหลครับฮัลโหลครับ
ครับ
พี่ทามมานี่ดิ
ตีครับตีครับ
หาที่หาคนเล่นสามร้อย
โอ้ต้องยิงแต่หัวแกว่ะ
วิลเลียมครับวิลเลียมเลยครับ
วิลเลียมอยู่ไหน
โลครับครับ
วิลเลียมอยู่ไหน
อย่ามาฟันกูไอ้หนุ่ม นี่เพื่อนนี่หว่า
ไหนไหนเล่นอะไร
ยี่สิบเอ็ด
เออเลข
ไม่ได้เก็บนะ
กูได้กูได้
ครับ โอ้ยดูดิดิคนคนเยอะจนเซิร์ฟ ping อ่ะ
ฮัลโหลครับ
พี่ก็จะตายนะพี่ก็เอ้ยเฮียกูนึกว่าพี่ก็แตก
พังแล้วครับพี่
โอ้ยเซิร์ฟพังแล้วมั้งเนี่ยไอ้เหี้ย
มีใครจะเข้าตื้นนะครับ
ประวัติศาสตร์การเกมประวัติศาสตร์การเกมเยี่ยลั่นจัด
โหล
โรเซ่
โอ้ย เฮ้ยไม่ตายไงวะ กูไม่อยากนึกสภาพเลยไอสัตว์ถ้ากูมาคนเดียวอ่ะ
โกโจโกโจโกโจแจกดีจีหน่อยโกโจ
ไปดิกูไล่ทุกเม็ดนะแตกสามร้อยแตก
เบื่อจังเอฟเอสกูอยู่ห้าร้อยอะโหล
โอ้ยวิ่งแค่สี่ร้อยพันแตก
เดี๋ยวได้สามร้อยมาครับ
เฮ้ยวิ่งแปดร้อยแรงจัดเลยว่ะ
ไม่ตายพี่บอกเลยว่าไม่ตาย
เอฟเอกูวิ่งอยู่ร้อยแปดสิบ
ไปแล้วจ้า โอ้ย เอ พี เอส กู
ตีไหมตีไหม
โอ้ย เอ พี เอส กูตก เอ พี เอส กูตก เอ พี เอส กูเหลือเก้าสิบ
ใช่ครับครบครับ รับตีรับตีรับตี
เราต้องไปหาเพื่อนนะครับเราเล่นคนเดียวไม่ได้อะ นี่อยู่เพื่อนไว้นะครับถึงเพื่อนจะเป็นไก่ก็เถอะ
ไอ้รู้อย่างครับ
โกโจ โกโจเรียกของเพื่อน
โอ้โหแม่งตีกันโคตรเยอะอ่ะ
เออ
โกโจรีบของ
แต่ฟิกเกอร์โคตรอืดเลย
ไอสองเอ็กมันเปิดก๊อสกูบอกให้
เปิดก๊อตได้ด้วยเหรอวะ
เฮ้ยของกูมาเนี่ย
เอาไปข้างบนเดี๋ยวนะครับ
ปืนสามร้อยหาล่างมีดปืนสามร้อยหาล่างมีดปืนสามร้อยหาล่างมีด
อากงอากงอากง
สวยสวย
เฮ้ยพี่ใครโดนไล่ตามพี่หน่อยพี่น้ำ
ปืนสามร้อย
มีหัวเกินสักอันเอาไว้รู้
โอ้โห
โหลแจ็คไม่ได้น้องน้องเหมือง
เคเพื่อนเค
เหมืองอยู่ไหนอะเหมือง
มีหัวสามร้อยหาแลกตัว
หายไปแล้ว
เหมือนน้องเลิฟ
ผมแบบไอ้เฮ้ยมันแหลกจังวะ
เหมือนน้องเลิฟมึงอยู่ไหนมึงขึ้นมาดิน้อง
อยู่ชั้นหนึ่งพี่เฮ้ยสวยสวยสวยแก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 
โอ้ถึกเกิน
รู้ครับทะลุทะลุ
มึงเอากระดองทุบกลับดิโหล
ทะลุ
ฮะเสียงคุ้น
สองไอ้ชั้นสองสองไอ้ชั้นสอง
ต่อเอ็ก
ปัดเข้าว่ะ
แรกแรกแรกชั้นสองแล้วชั้นสามแล้ว
ต้องยิงใครบ้างวะเนี่ยตอนเนี้ย
ชั้นแรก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 
ไปเพื่อนขึ้นขึ้นข้างบนดีกว่า
พี่ทามอยู่ไหนวะพี่ทามโห
เหมืองมีมัวงานอยู่เหมือง
มึงอยู่ชั้นไหนอะ
ไอ้ที่นี่เซ็ตหรือเปล่าเนี่ยจ้องหน้ากูเนี่ย
ไอโดเซ่กูขีดอีกแล้ว
เซ็ตหรือเปล่า
ทำไมเขาขุดจังวะไอ้เฮ้ยโอ้การที่ยิงตายเนี่ยเหรอเฮ้ย
เฮ้ยเกือบแล้วนะมึง
มีสามร้อยสองเล่มหาแลกปืนครับ
กายภาพ
เฮ้ยคุณไม่เกี่ยว
กูโจ
มีมีสองอันหาแลกปืนเหรอมีสามร้อยสองเล่มหาแลกปืนครับ
เราขึ้นดีๆนะครับ
คนไหนคนไหน
โอ้โหมันนัวเกิน
เล็กตึกเล็กตึกเล็ก
ว่าแม่งเปิด
เฮียหกสิบคนหกสิบสองคน
เฮ้ยโรเซ่ตีไปโรเซ่
คนโคตรเยอะมันไล่ใครกันวะ
ใครอยู่ที่เดียวกับเชฟพันตีมาหน่อยเพื่อน
เออว่ะ
ที่เดียวกับเชฟพันตีมาหน่อยพี่
กูต้องฟันใครเนี่ยกูงงไปหมดแล้วเนี่ยอ๋อเจอละ
มาดิหาหาไอ้
ชั้นแรกชั้นแรกชั้นแรกอ๋อเต็มอ่ะ
ฮัลโหลเล่
ชั้นแรกชั้นแรก
หกสิบเอ็ดคนแล้วหกสิบเอ็ดคนแล้วโอ้หกสิบแล้วหกสิบแล้วหกสิบแล้ว
ใครโดนชั้นแรกเพื่อน
ชั้นแรกเนี่ยใครโดนชั้นแรก
คืออะไรพี่
ไอ้โดนชั้นแรกไอ้โดนชั้นแรก
ไอโกโจมึงไอโกโจแจกทีจีหน่อย
ใครโดนชั้นแรกอยู่ไหนวะ
เนี่ยหลังตึกเนี่ยใครโดน
ชั้นแรกชั้นแรก
กูบอกว่าหลังตึกเนี่ย
นะครับผมผมบอกก่อนนะ
โกโจฟังกูนะโกโจ
ใครใครเลี้ยงใครด่าพ่อด่าแม่ผมแบน
ไม่ไม่โกโจฟังผมก่อนโกโจ
อยู่ไหนวะ
โกโจโกโจ
ครับผม
โกโจเขาสุดจริงนะแบบห้ามเลือนนะครับ
พี่โกโจครับผมไม่มีตัวละครเล่นแล้วครับพี่
ผมก็ยังไม่เจอไอ้นั่นอยู่ดีวะมันอยู่ไหนวะ
ไม่แน่ใจว่าพี่เนคนไหนนะน่าจะมาตอน
ไม่ใช่มันไปไหนวะมีแต่เพื่อนไม่ได้มีฟันไก่กันทำไมเนี่ย
พี่ทามพวกกู
โกโกโจ
มึงจะฟันไก่กันทำไมมันอยู่ข้างบน
มึงเล่นอะไรอ่ะ
นี่เพื่อนเนี่ย
มาชุบอยู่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 
หวยเซิร์ฟพังว่ะเซิร์ฟแตกว่ะ
โอ้โหเซิร์ฟแตกกูบอกเลย
เอางี้ใครจะ
เฮ้ยใครเล่นระวังคอมระเบิดนะ
เฮ้ยมาถึงบันไดกลางบันไดกลางเนี่ยบันไดกลางนะดิ
ติ๊กมาหมดเลย
ร้านร้านค้าเซิร์ฟโกโจมากลับมาร้านครับผม
กลับมาวิ่งเหรอ
ใครจะติ๊กก่อนมากับพี่ใครจะติ๊กก่อนมากับพี่
เฮียร้อยสิบยังโดกูไอ้หนุ่ม
ก่อนมีขวาใครจะติ๊กก่อนมากับพี่
พี่โจสามร้อยได้ไหม
ไปตีหลังตึก นี่น้องอันนี้น้องที่มาแล้วน้องน้องน้อง
คนค้างใส่พี่
ตายกูบอกเลยเนี่ยไม่รอด
พี่โกโจพาไม่มีละครเล่นครับพี่
โอ้ยโมเดลไม่ใช่
อย่ามายุ่งกูเลยเฮียให้กูขึ้นเถอะ
เอ บี ซี มันต้องมีคนค้างใส่ไม่คือของ
ไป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 กำลังมันเลยนะครับ
ที่เล่นครับหาที่เล่นครับ
ได้สิบห้า
ฟันกันฟันใครกันเนี่ย
เลขห้าห้าเว้ยหาที่เลขห้าห้า
เฮ้ยฟันใครกันขึ้นข้างบนดิตีเราอะ ขึ้นบน
พี่ครับพี่ครับเรื่องพี่ค่าไหนครับ
มีหัว
ใครจะติ๊ก
พี่ทานพี่ทานกูว่าดิพี่ทานกูว่าดิ
ใครทำหัวใครทำหัวใครทำหัว
ไอ้เหี้ยเติ้ลเดมหมอยมึงว่ามี่กูไปเหี้ยเติ้ลเดมหมอย
มีหัวละเต้นเต็มหมอย
ที่ไหนเหรอวะ
ตัวดำเนี่ยตัวดำเนี่ยน้องตัวดำเนี่ยตัวดำเนี่ย
พี่โกโจพี่โกโจรีของเลยครับพี่
ตัวดำเนี่ย
โอ้ยเฮีย
โอ้ยดีไม่เข้า
พี่โจพี่โจขอ
มามึงมา
หาคนเขาตีครับผ่านหนึ่งคน
ใครอยู่ที่เดียว
ไอ้ครับยังไม่เข้า พับจอพับจอบอกทาง
ใครอยู่ที่เดียวกับที่บ้านที่มัน
มึงกดมา
ร้อยสิบเก็บหมดอะ ของดีนะครับ
คือมาโคทำงานไม่ได้แล้วตอนเนี้ย
ไหนพี่ตี้มาดิครับ
ไปเล่นเซิร์ฟตึกปะ
โซ่เซิร์ฟถึกกูคงโคตรถึกอะ
ครับหารับไคโดครับหารับไคโดครับหารับไคโดกูไม่ไม่อยากนึกสภาพเลยถ้าถ้าพวกคน stream ไปจะ
หารับไคโดครับ
หาคนเขาตีครับ
อ้าวสามร้อยแตก
หาคนหารับไคโดครับ
สองร้อยครับ
นี่เพื่อนด้วยว่ะอย่าไปฟันเพื่อน
สองร้อยคน
นี่เพื่อนเหมือนกัน
หารับไคโดครับ
นี่เพื่อนเหมือนกัน
หาหนึ่งหนึ่ง
สองร้อยคน
หนึ่งให้พี่เกอร์
หารับไคโดครับ
เฮ้ยขึ้นบนเถอะเพื่อนตีเราอะขึ้นบนเถอะ
มันอยู่ด้านบน
เฮ้ยชั้นสองอะขึ้นบนขึ้นบนชั้นสอง
ไม่เอาครับ
ไม่เอาแล้วจะหารับเพื่อ
พ่อมึงสอง
เออเป็นเหี้ยเออ
ดีปาร์ตี้หาที่ไว้หาที่ไว้
โอ้เพื่อนบังกูทุกเม็ด ขึ้นบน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  แตกสามร้อยแตก
ที่เดียวกับที่บ้านที่มาหน่อยที่เดียวกับที่บ้านที่มาหน่อย
โอ้โห
โรเต้โรครับใครจะเข้า
ไม่ได้ที่เดียวกับที่บ้านที่มาหน่อย
น้องไก่กู
กูแหละ
นี่เพื่อนนี่ว่า
ไอ้หัวตี้วะ
ชั้นแรกชั้นแรกเพื่อน
โรเต้ไอ้หัวตี้
ฟันหมดอ่ะ อู้อย่างมันเลยยี่วันเนี้ย
ไอ้ที่มาที่
มีคนถามมา
เหลือไอ้สัตว์มา
ไปชั้นแรกไหนอีกไหนอีกไหนอีก
สามร้อยครับ
ไหนวะ
สามร้อย
หาที่เรื่องไคโดครับหาที่เรื่องไคโด
เลขเลขเลข
GOJO รีวของหน่อยครับ
ครับ ไปแล้วจ้าไปแล้วจ้า
ที่เดียวกันชนะตีมาหน่อย
มาก่อนนี้มาก่อนนี้มาก่อนนี้
เฮ้ยชั้นสองชั้นสองเยอะชั้นสองเยอะชั้นสองเยอะ
ที่เดียวกันชนะตีมาหน่อย
แตก
เฮ้ยมึงตีกูก่อนดิโรเต้ มามากูนำมาตามมาตีกูดิ
ผมพยายามสุดความสามารถแล้วนะครับเฮ้ยชั้นบนเยอะชั้นบนเยอะชั้นห้าชั้นห้า
เลขหกสิบอ่ะ
แตก
หกสิบหก
โอ้โห อยู่ไม่ทันไก่เลยเฮีย กูฟันม่วงหมดแต่ตอนเนี้ย
มึงโดดเป็นไหมเนี่ยหมอที่เหมืองมีของแน่เหมืองตัวเนี้ย
ฟันใครกันเนี่ย
นั่งไงเหมือง
ไอ้พวกมีดห้าสิบเนี่ยไว้ใจไม่ได้
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เฮ้ยเหลือแต่พวกเราแล้วว่าว่าที่เราชนะเว้ย
ตัวหัวสามร้อยหาแรกตัว
มีมีมีเอาเปล่า
มีมาดิเพื่อน
เฮ้ยใครโดนชั้นห้าใครโดนชั้นห้า รอโดอยู่
แดงเลยเนาะ เขาแดงหนึ่งแต่คน
ชั้นสี่ชั้นสี่ห้องบัส
ไอ้พวกไก่พวกเก่งที่บ้านหาชอบพวกแม่มึงอ่ะ
กูปิดแล้วกูปิดแล้วกูบอกเลย
ร้อยอาทิตย์แตก
ใครโดนชั้นสองใครโดนชั้นสอง มาในกลางมาในกลางใครโดนมาในกลาง เห็นว่าตัวแดงๆอ่ะตัวแดงๆอ่ะตัวแดงๆอ่ะ
ตัวจับจับเพื่อน
เอาตัวแดงอย่างเดียวตัวแดงอย่างเดียว
ไอ้ชิ้นไม่ตายที่เหนียวไว้สัตว์โคตรถึกเลย
เอ้ยมันถึกจริงเหรอ
ตัวละครคนทำคลิปตัวละครคนทำคลิป
เฮ้ยมันคนหรือเปล่าเนี่ยเฮ้ยเหี้ยอย่างกับเหล็ก
ตีไปแล้วตีไปแล้วตีไปแล้ว
ไม่ได้บังส่งแบนนะ
ตีหน่อยตีหน่อย
ไม่ได้บังส่งแบนนะไอ้สัตว์
พี่ทาม
ผมว่าต้องเอาปืนยิงว่ะ
โรเต้ตี้
เฮ้ยมันตัวเฮ้ยเฮ้ยใครมาเดี๋ยวที่เรา
เอาดิเอาเลย
ไอ้เย่
โรเต้บังนะ
ต้องต้องปืนเท่านั้นนะครับ
อะไรนะ
โรเต้โรเต้ตีเลข
พีพีที่ได้ยี่สิบสี่หน่อย
เตี
ยี่สิบสี่หน่อย
ตีตีตี
ยี่สิบสี่ยี่สิบสี่
ตีไปแล้วตีไปแล้ว
อะไรแตกบ้างก็ไม่รู้ไอ้เหี้ยยิงอะไรแตกวะ
ชื่อกูเอง เลขสิบสาม
เฮ้ยมันบวกกันมาดิเฮ้ยมันรายการเนี่ยตัวดำตัวดำเนี่ย
ไคโดชั้นห้าชั้นห้า อย่ายิงกู กูเองเฮ้ยฟันกูไหม
รอแตกเลยรอโดเลย
เอา
แมนเนาะ
อาทิตย์ที่ร้อยร้อยเหรอ
เอาโดขึ้นที่เลยนะ
หัวสามร้อยหาแลกตัวใครมีปะ
มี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 
มีมีมาดิมาดิ
อยู่ไหน
โอ้ ใครถามกูวะ
น้อยน้อย
เฮ้ยแอดแอดมินมีคนด่าแอดมินเอ่อชื่อ เอ บี ซี เอาเงียบไหมอ่ะเงียบไหมอ่ะเฮ้ยมึงเงียบไหมอ่ะ เอ บี ซี อ่ะ
แอดมิน
มาทางไหนกลับไปทางนั้นเลยนะ อยู่ไหนวะไอชิบฟันใครอยู่เนี่ยสัตว์ โอ้เขาไล่โหดด้วยไล่โหดด้วย ไล่โหดนี้ซูเปอร์สตาร์เว้ย
หน่อยเลขสิบสอง แอดมินแจก
อะไรมีใครโดนพี่เจ็ดร้อยมีใครโดนพี่นั่นแหละ
แอดมินเนอร์แจก เลขเลขสิบสองหาที่
เฮ้ยผิวอยู่เนี่ย มึงผิวจังวะ
อันนี้ส่วนที่ส่วนที่
มันจะทำโปรเทคบัคทำไมวะ
ชิบหายแล้ว
ใครโดนชั้นหนึ่งอ่ะโห
เฮ้ยใครโดนชั้นหนึ่งช่วยด้วยตี้
อันนี้อันนี้ส่วนนี้ส่วนนี้
ผมยาไม่ติด
ใครโดนชั้น
ผมยาไม่ติดเกือบตาย
บวกการตาย
หาตี้ครับ
ตาย
นี่กูโดนด้วย
หาตี้ครับหาตี้ครับเล่นสามร้อยครับ
ผมกลัวมันยาไม่ติดว่ะ ถอยก่อนแล้วกันนะครับ
หาตี้เล่นสามร้อยหาตี้เล่นสามร้อย
อาร์ ที บี แตก อาร์ ที บี แตก
นี่แล้วจ้านี่แล้วจ้านี่แล้วจ้า
แบบจะมาดี
เลขสองหาตี้มีใครตีมาหน่อยได้ไหม
เลข
สิบสองสิบสอง
ไปแล้วจ้า
เลขสิบสองหาตี้ สิบเอ็ดนะ เลขสิบเอ็ดหาตี้
โอ้ยเหี้ยผมยาไม่ติด เหี้ยมันลูกลูก ลูกโหดจัดอะ ครับ
ไม่ยิงกันแล้ว เล่นมีดกันแล้ว
ยิงไม่โดน
เฮ้ยช่วยด้วยตี้ชั้นสี่ไอ้ชั้นสามครับ
พี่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 จะพันพี่จะพัน
โอ้โหเชี่ยเกือบตายเอ้ยใครโดนแตก
ขอเล่นสามร้อยมีตัวสามร้อยแรงหัวตัวสามร้อยแรงหัวโหล
ใครโดนแตกนะครับ
โดดอยู่หน้าครั้งครับมีใครจะเข้าตีเปล่า โดดหน้าครั้งถือมีใครอยู่
หลัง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 
แอดมินมึงมึนอะไรวะแอดมินมึงจะแบนพวกกูถึงบักหน่อยดิโอ้
เตะก็ได้
แอดมินแม่งเหมือนเลย GOJO ช่วงนี้
กูจะแตก
คุยแม่งมึงก็ทำโปรเจกต์ทักเกินสี่สิบไม่ต้องเก็บของ
มีใครโดนแลกปืน
มาดิแล้วกูวัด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 
ไอ้เหี้ย
บอกเลยอย่าให้กูวัด
ไอ้หน้ากากไอ้หน้ากาก
แม่งวิ่งเก็บของว่อนเลย
หนักมันได้ปืน
มึงขึ้นมา
เออบรรยากาศโคตรเยอะเลย
มึงใครเนี่ย อย่าให้กูได้วัด เดี๋ยวจะบานปลาย
อันนี้ได้ไอ้นี่ได้ปืนไคโดไอ้ไหนหน้ากากขาวอ่ะ
แล้วใครโดนอีกแล้วสามชั้นสามชั้นสาม
นี่นี่รถ
ใครโดนแล้วตัวปืนครับ
เฮ้ย
อาสุนะจะโดดมาอาสุนะเยอะอาสุนะเยอะหลังอาสุนะหลัง
ไม่กลัวไม่กลัวไม่กลัว
ทำไมคนเยอะจังวะเหี้ยของกากเฮ้ย
โอ้ยคอมกูแบบระเบิดแน่ๆอ่ะ
พี่พี่อาร์
พี่นาวตัวหลังพี่นาวตัวนี้
ครับครับครับ
ซ้ายซ้าย
โอ้โหยิงให้ผมหน่อย
กูกลัวมีดกูมาอยู่แล้วนะมึงไม่ต้อง
มีใครโดนแลกปืนครับมีใครโดน
กูเหนื่อยว่ะ
มีใครโดนแลกปืน มีใครโดนแลกปืนนะ
ตานี้ผมแบบ
ของเพื่อนอะ
ฮัลโหลกูเองอะกูเองเก็บได้นะกูเห็นนะกระบอง
กูเองพี่รุ้พี่กูเหี้ยกูเอง
มีปืนใครดู
อย่างมันเลยเฮียผมเช็คคลิปก่อน
ใครทำหน่อยเชิญในครัว
ฮัลโหลไอ้กูไอ้กูเอง
มันเลยยี่สิบนาทีแล้วนี่หว่า
ใครทำหน่อยเชิญในครัว ใครทำหน่อยเชิญในครัว
มีปืนใครโดหาแรกหัวพี่
กูมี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 
โอ้โหข้างบนเต็มเลยนะครับ
เกมเนี้เกมนี้
ใครทำหน่อยเชิญในครัวใครทำหน่อยเชิญในครัว ใครทำหน่อยเชิญในครัว
เดี๋ยวเราไปอันนี้ดีกว่าบันไดแดง
ไอ้กูเองอยู่ไหนวะ
เหี้ยหนาพานพี่
มีหัวใครโดหาแล้วของมีหัวใครโดหาแล้วของ
โอ้แอดมินล็อกยูเกินไม่ได้อะไรเลย
กูเจอละกูเจอละ
ลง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 หมดก่อนเลย
น้ำน้ำน้ำ
ใครใครจะตีก่อนไหมพี่พัก
ลายนี้ลายนี้แหลกกูแหลกกูแหลก
สะพานไม้รุด
พี่มาถึงบ้านหน่อยพี่มาถึงบ้านหน่อย
ผมไม่ได้เลยเลย
ลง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 ให้หมดลงให้หมดลงให้หมด
ไปไหนกันวะ ไอ้เหี้ยอย่างมันเลยไม่เคยมันอะไรขนาดมาก่อน
ไปเก็บของเพื่อนได้เอาคืน
เลขไหนเลขไหน
หาที่ครับผมผมเลขที่ห้าครับเลขสามร้อยครับ
พี่อาหลังพี่อาหลัง
ได้ของครบยังหาที่
อุ้ยมันยิงกันแรงจังอ่ะ
อาสุนะก็แต่
ไอ้เหี้ย
ถ้ากรุงศรี
ไปแล้วจ้าไอ้มูคีนี่โคตรโหด
ถ้าพวกมึงอยู่กรุงศรีคงไม่แตก
ไปเร็วๆรวมรวมรวมพวกเรารวมดิ
วันหนึ่งพี่พี่ทามหลุดพี่
กูไม่อยากวุ่นกับพวกนี้เลย
มีปืนใครโดหาแลกมีดฮัลโหล
นี่มานี่
มีปืนกลใครโดหาแลกมีด
กูจะเล่นยังไงไม่ให้แหลกวะเนี่ย
พี่อาร์ตไหวไหมพี่อาร์ต
ไม่ไหวครับไม่ไหวไม่ไหวมันรุ่นใหญ่มันรุ่นใหญ่
หาแลกมีด
ของกูกา
คนคอนโดไงวะ
เอา
เราอยู่ที่ผิดด้วยแหละพี่เราอยู่ที่ผิด
ไหมพี่
เอออยู่ที่มึงอ่ะผิดแล้วเนี่ย
ไม่เอากะโหลก
พี่ได้พี่งานผมช่วย
พี่อยู่ที่ถูก
หาที่เลขสองเลขสองหาที่เลขสองหาที่
พี่อาร์รับหน่อยพี่อาร์รับหน่อย
เลขไหนเลขไหน
ได้ครับอยู่ไหนครับ
กูชั้นแรกพี่อาร์มารับหน่อยโดน
เลขไหน
พี่อาร์โดนพี่อาร์ใหญ่
ช่วยช่วยอยู่ครับช่วยอยู่
บังนะมึงไปบังสองสองไปแล้วเฮ้ยฮัลโหลสมาชิกในแก๊งใครไม่ขึ้นเตะออกฮัลโหลมีปืนใครโดนหาแลกมีดฮัลโหล
ใครโดนนอกพี่ใครโดนนอก
ไปเช็คดิมึงก็ไปเช็คดิเหี้ย
อยู่เนี่ยอยู่เนี่ยอยู่เนี่ยเอายังเอายังพี่
แม่งโดของว่าเพื่อน
มาดีหนุ่มอุ้ยเฮ้ยตัวอะไรอ่ะข้างบนอ่ะไอ้เหี้ยอุ้ยจะเอาเกียร์บอกอ่ะ
อาสุนะใครจะแตก
มันเป็นร้อยอ่ะ
ชั้นไหนอ่ะ จะรักเธอหรือเปล่า
มันอ่ะกูบอกเลย
พี่ใครโดน
เฮ้ยกูเจออะไรไม่รู้ชั้นห้ากูโดน แต่กูไม่เจ็บเลย
พี่มาเล่นมา
ประตูไม่ละฮัลโหลมีปืนใครโดนหาแลกมีด
พี่อาร์จะตายพี่อาร์จะตาย
กูเจออะไรไม่รู้ทุกคน
เฮ้ยหรอหลังเข้า
เฮียคือตาย เฮ้ยพี่เลขสี่เจ็ดดีโรเซ่น้อง
เลขเลยนะตีเลยนะ
เจ็ดสี่เจ็ด
ตีแล้วตีแล้ว
ตุยตุยตุย
เอ้าสิบเจ็ดตัวแล้ว
รู้แตกรู้แตก
ตุยอ่ะตุยอ่ะ
ให้ตัวแตกแล้ววะ
ต้องเตะกับเหี้ยอะไร
โทษทีเดี๋ยวเตะตีไปเพื่อนตีผิดตีผิด โทษได้ปะล่ะโหจะด่า
ย่อแหละลงลงลงให้หมดกันดิ
โอ้โหต้องยิงหัวกี่นัดอ่ะ
มันลงตรงนี้
พี่อาชนะพี่อาชนะ
ว่าไงครับว่าไงพูดเลย ไม่มีเว้ยไม่มี I have a pen
เฮ้ยพี่ได้สามร้อยกูปะเนี่ย
สามร้อยอะไรมึงอะไรเนี่ยไอ้หนุ่ม สวยครับสวยสวยเช็คหน่อยเช็คหน่อยน้องเช็คหน่อยโอ้ยรุ่นใหญ่รุ่นใหญ่ สามร้อยผมอะไรกูยังไม่ได้เห็นมึงเลยเนี่ยไอ้หนุ่ม
เสียแม็กเสียแม็ก
โอ้แม็กหมดนะครับผมว่าประมาณนี้แล้วกันนะครับใครที่ชอบเซิร์ฟแนว GOJO นะครับก็ผมแนะนำตี้เท่านั้นนะครับไม่งั้นไม่ไหวนะครับโอเคฝากกดติดตามฝากกดไลค์นะครับไว้เจอกันคลิปต่อไปนะไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีก็บ๊ายบาย